อากาศฝนจะตกนะคะ ก็เลยภาพมันไม่ชัดเจนเพราะแสงนะคะ แต่ก็เห็นอยู่ชัดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ จะบอกอะไรให้นี่ฉันไปหาเห็ดมาจ้ะ ไปหาเห็ดมาข้างทาง ป่าเห็ดชัดๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเป้จะเอาให้ดูเด้อว่าเป้ต้องทำอะไรบนรถนะคะ ต้องมีความเตรียมพร้อม แกดูทั่ว เห็ดน้ำหมาก บ้านฉันเขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมาก ดอกใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าหน้าฉันอีกนะ ทีนี้เป้ก็จะเอามาล้าง เพราะว่ากว่าจะถึงโคราชเพื่อนๆขา ฉันกลัวมันจะเน่า ก็เลยต้องล้างก่อน ล้างเห็ดค่ะพวกเธอ มาช่วยกันล้างเห็ดค่ะพวกเธอค่ะ เรียกเด็กๆให้มาล้างเห็ด เขากำลังจะกินของ กินข้าวกินน้ำกัน มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูทั่วแต่ละดอก นู่น เต็มเลย นี่ดู อันนี้เห็ดอะไรเนาะ โอ้ย มีตั้งหลายอย่างจ้ะ แต่เป็นเห็ดที่ เนี่ย ฉันจำชื่อไม่ค่อยได้ มีแต่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เป้ล้างเสร็จแล้วเป้ก็จะแยกใส่ถุงตรงนี้ ถ้ากว่าที่ถึงบ้านฉันโคราชน่ะ เป้กลัวมันจะเสีย เพราะว่ามันไอ้นั่นน่ะ มันเขาเรียกอะไรฮะ ว่าแต่บางดอกก็แข็งแรงเนาะเนี่ย ดูอะ ต้องค่อยๆล้างเอาจ้ะ พวกนี้เป็นดอกตูม เขาแถมมานี่มาให้ดาดีเกิน เขาเรียกใบอะไรเนาะนี่ฮะ อ้าว ฉันคือไม่เห็นเคยกินละใบนี่ อ๋อ ใบอะไรไม่รู้ เขาบอกว่ากินแล้วเปรี้ยวๆ ใครรู้จักเด้อนี่ เอ๊ะ มีการแถมมานี่ให้ดาไม่เคยเห็น หัวทุกๆ ดูด้วย เห็ด นี่เห็ด หัวเห็ด เห็ดแต่ละอย่าง นี่เขาบอกเห็ดน้ำผึ้ง นี่ดูข้างในนี่ เห็ดเยอะมาก นี่เขาแถมมานี่ให้ดาจ้ะ จักเขาเรียกอะไร เขาบอกว่าเอาไว้ใส่กะต้มเห็ดมันจะออกเปรี้ยวๆ อู้ ฉันสะออนเห็ดแต่ละดอกเยอะมากๆ ตอนแรกนะเป้อยากจะได้เห็ดโคนเพื่อนๆจ๋า เขาบอกว่าเห็ดโคนน่ะ มันออกมาก่อนนะที่เป้จะมาน่ะ ออกมากมาก เยอะมากๆเลยอะ แต่ที่นี่มันตอนนี้มันเหมือนกับแบบว่าเห็ดโคนมันจะต้องรอช่วงออกอีกน่ะ เป้ก็เลยพูดเล่นๆหยอกกับแม่ค้าดูว่าแต่ละดอก มันสมบูรณ์ ป่าภูเขามันสมบูรณ์เนาะ เป้เลยบอกจ้า งั้นเดี๋ยวเป้ ฉันจะขับรถมาซื้ออีกเด้อ ว่าแม่ค้าก็เลยหัวเราะฉันใหญ่เลยแกเอ้ย เนี่ยดูว่าแต่ละดอกงามงาม ต้องค่อยๆล้าง เพราะว่ามันเปราะบางค่ะ เปราะบาง อยากได้เห็ดแบบนี้มากินตั้งนานแล้ว เนี่ยซื้อในป่า เห็นไหมที่เป้พาดูน่ะ ซื้อในป่าเยอะมากๆค่ะ มันน่าเพลินน่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นน้องบอกว่าตื่นแต่เช้าไปหาเห็ด น้องได้มาทีเป็นหาบน่ะ เนี่ยน้องมานึกถึงสมัยโบราณเนาะ <laughs> ฉันเลยบอกโอ้ ฉันอยากจะไปหาดาแท้ๆเด้ว่าคือน่าสนุกแท้ว่ะ กินน่ะไม่เท่าไรดอก แต่ว่าหานี่มันเพลินเนาะเพื่อนๆเนาะ สนุกเลยแล้วนี่ อันนี้รถก็ใส่หลังคาเสร็จแล้วเป้ก็ เอาข้าวเอาของอะไรมานี่คือต้องแบบตั้งใจมาเที่ยวโดยเฉพาะ ถ้าเป็นรถแบบเนี้ยเองก็ใส่อะไรมาก็ใส่มาได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ข้าวของเครื่องใช้ อยากทำอะไรก็นั่งท้ายรถเปิดท้าย สบายเลยจ้า